เปิดค่าเหนื่อยลิเบโร่คนเก่ง เปิดค่าเหนื่อยปิยะนุช แป้นน้อยลิเบโร่เบอร์หนึ่ง ได้รับในฐานะนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จากกรณีวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางกลับมาจากสู้ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้น ณ ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยผลงานแข่ง เก้า นัด ชนะ สี่ นัด แพ้ ห้า นัด เก็บได้ สิบเอ็ด แต้ม จบอันดับที่ เจ็ด ของกลุ่ม เอฟ โดยช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาได้เดินทางกลับมายังประเทศไทยโดยถึงที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็จะพาไปเปิดค่าตัวของปิยะนุช ลิเบโร่คนเก่งของเรากันค่ะ ประวัติศาสตร์ให้กับวงการวอลเลย์บอล ในฐานะนักกีฬาทีมชาติไทยเกรดบีเงินเดือนหลักหมื่นปลายๆ สี่หมื่น ถึง เก้าหมื่น บาท ก็ยังอยู่ในจำพวกที่ติดทีมชาติเช่นกัน แต่ก็จะมีทั้งตัวจริง ตัวสำรอง หรือแม้กระทั่งผู้ที่ได้มีโอกาสไปร่วมการซ้อมกับทีมชาติไทย โดยปิยะนุช แป้นน้อย ได้เริ่มต้นเส้นทางในฐานะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเมื่อปี สองห้าห้าห้า ในการแข่งขันวอลเลย์บอล ปรินเซสคัพ ครั้งที่ สิบหก ณ นครราชสีมาประเทศไทย และในการแข่งขันครั้งนี้ปิยะนุชได้รับเลือกเข้าเล่นในตำแหน่งลิเบโร่ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกันกับรุ่นพี่คนเก่งอย่างวรรณาบัวแก้วอีกด้วย ที่ผ่านมาปิยะนุชเคยเล่นให้สโมสรอัสเซราวบากูของประเทศอาเซอร์ไบจาน ร่วมกับนุสราต้อมคำ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ